คุณผู้ชมฮะวันนี้มีกรณีที่ทางพนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญา 5 เป็นโจทยื่นฟ้องนะฮะคุณศรีสุวรรณจรรยานักร้องเรียนชื่อดังนะครับหลังจากที่คุณศรีสุวรรณเนี่ยทำหนังสือร้องเรียนนะแจ้งข้อความอันเป็นเท็จต่อนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.โดยกล่าวหาว่าคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยซึ่งไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคการเมืองใดเนี่ยแต่มีลักษณะก็คือการควบคุมครอบงำหรือชี้นำพรรคเพื่อไทยนะฮะแล้วก็พรรคเพื่อไทยเองยินยอมให้คุณทักษิณเนี่ยควบคุมครอบงำหรือชี้นำนะฮะอย่างเช่นเรื่องนโยบายค่าแรงขั้นต่ำ600 บาททำให้พรรคการเมืองขาดความเป็นอิสระซึ่งคุณศรีสุวรรณบอกว่ามันเป็นความผิดตามพรบว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช2560 มาตรา 28 และ 29 นะฮะปรากฏวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะอันนี้เป็นคุณกับทางคุณศรีสุวรรณเพราะว่าศาลเนี่ยมีคำพิพากษาแล้วครับแล้วก็พิเคราะห์พยานหลักฐานของโจทก์และจำเลยแล้วก็เห็นว่าหนังสือร้องเรียนที่จำเลยก็คือคุณศรีสุวรรณเนี่ยยื่นต่อกกต.เนี่ยถือเป็นการแสดงความเห็นตามข้อเท็จจริงไม่ใช่ยืนยันว่าคุณทักษิณเนี่ยกระทำความผิดแต่อย่างใดนะครับซึ่งแม้ว่าต่อมาเนี่ยกกต.จะมีหนังสือแจ้งยุติเรื่องร้องเรียนว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้มีพฤติกรรมครอบงำกิจกรรมของพรรคเพื่อไทยขณะเดียวกันจำเลยก็คือทางฝั่งคุณศรีสุวรรณเนี่ยก็ได้มีการเบิกความยืนยันบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีอคติต่อพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งและไม่ได้มุ่งร้องเรียนเฉพาะคุณทักษิณเท่านั้นเพราะที่ผ่านมาเนี่ยคุณศรีสุวรรณก็บอกว่าตัวเองเนี่ยก็ยื่นร้องเรียนพรรคต่างๆยื่นร้องเรียนการเมือง กับศาลรัฐธรรมนูญนะฮะแล้วก็มีคำวินิจฉัยหลายคดีจึงยังรับฟังไม่ได้ว่าจำเลยก็คือคุณศรีสุวรรณเนี่ยมีเจตนากลั่นแกล้งคุณทักษิณนะฮะวันนี้ศาลก็เลยได้มีการเนี่ยนะฮะเรียกว่ายกฟ้องคุณศรีสุวรรณเนี่ยนะครับขณะที่คุณศรีสุวรรณก็บอกว่าคดีนี้จะเป็นบรรทัดฐานในการเดินหน้าตรวจสอบนักการเมืองต่อไปทำให้ตัวเองและประชาชนทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ตรวจสอบนักการเมืองได้ตามกฎหมายโดยไม่ต้องกังวลว่าประชาชนที่ร้องเรียนหน่วยงานใดเนี่ยจะมีความผิดตามเป็นการใช้สิทธิ์โดยชอบตามรัฐธรรมนูญเมื่อถามว่าคุณศรีสุวรรณเนี่ยจะเอาผิดกับใครหรือไม่เนี่ยนะฮะหลังจากศาลยกฟ้องคุณศรีสุวรรณก็บอกว่าเรื่องนี้ก็ต้องว่ากันอีกครั้งเหมือนที่ศรีปราชญ์เคยพูดไว้ว่าดาบนั้นคืนสนองแต่คงยังไม่ใช่เร็วๆนี้เพราะว่าต้องให้ทีมที่ปรึกษากฎหมายที่พิจารณาและตรวจสอบคำให้การของพยานก่อนนะฮะอ่ะพี่ศรีประโยคของพี่ศรีจะคือดาบนั้นคืนสนองพี่ศรีอย่าโกรธนะคดีที่พี่ศรีเคยไปเรียกทรัพย์อธิบดีกรมการข้าวอ่ะ
อืม ค่ะ อืม อืมอืมอืม
พี่ต้องเคลียร์คดีนี้ก่อนนะ
จะสนองใครล่ะ
พี่ ใครจะสนองใคร
อืม
ผมไม่ได้ว่าพี่นะเพราะผมรู้ว่าพี่อ่ะหูตากว้างไกลอยู่แล้วดีไม่ดีวันนี้พี่อ่ะจะดูคลิปนี้ผมแค่ถามเฉยๆนะพี่นะว่าคดีที่พี่เคยไปเรียกตบทรัพย์อธิบดีกรมการข้าวอ่ะ
อืม ค่ะ
พี่ต้องเคลียร์อันนี้ก่อน ให้สังคมเกิดความ คลายหนางแหนง
อืม
คลายข้อสงสัยก่อนเพราะวันนี้พี่จะตรวจสอบการตรวจสอบเป็นเรื่องที่ดีฮะส่วนเรื่องว่านักร้องร้องแล้วบ้านเมืองไม่เดินหน้าอันนี้เป็นความคิดของนักการเมืองก็ว่ากันไปแต่อีกเรื่องนึงพี่
อืม อืม ค่ะ
อันเนี้ยคนเขาก็ถามนะพี่ไอ้เรื่องคดีตบทรัพย์อ่ะถ้าพี่เคลียร์ตรงนี้ได้พี่จะไปร้องเรียนยังไงนะเอาเลยพี่ตามสบาย
อืม
อ่ะพูดกันตามตรงอ่ะนะฮะ
ค่ะ